ฟอกเรนเจอร์ภาคสอง ว่าแต่ไอ้เจ้าหมอนั่นหน้าตาคุ้นๆนะ ไปถามมันดีกว่านี่พวกแกเฮ้ยว่าไงครับท่านสุนัขจิ้งจอก เทพแมวเหรอ ใช่เทพแมวครับ กับเทพกับตากับเทพกระต่ายใช่ เทพกระต่าย แกชื่อว่าอะไรเหรอ เคนฮึ เคนเหรอ ตอนนั้นแกยังเป็นนั่นอยู่เลยเหรอ แกเป็นเทพแมวตั้งแต่ไหน ก็ตอน เคน เมื่อเมื่อสามปีก่อน ฉันเคยเห็นนาย ด้วย ใช่ ผมก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่หล่อเราใช่ไหมใช่ในฤดูไว้หนวด ผมก็สี ผมก็สีเหลือง แล้วเธอ คือคนนั้นเธอคือคนนั้น ว่าแต่ทำพวกเธอได้พลังเทพกระต่ายกับเทพแมวมาจากไหนเหรอ อ๋อ ผมอะ เป็นผู้ที่ถูกรับเลือกไงล่ะโอ้แต่ง่วงนอนแล้วไปผมไปนอนได้หรือยัง ฉันฉันสอดดูตาแกก่อน ตา แล้วทำไมตาตาหัวหน้าเป็นตา ตาสีฟ้า เออ ไม่ต้องยุ่งอะไรหรอก ไปนอนได้แล้วโอเค ตี ชื่อ เฮ้ยพวกเธอมาได้ไงเนี่ย อ๋อ ผมมาเล่นครับมาเล่นกีฬา ใช่ใช่ครับ ผมว่า ผมไม่อยากถอดเสื้อทำไม ว่าผมได้เป็นนักกีฬาหมายเลขหนึ่ง ผมใส่ชุดกีฬาผมใส่ชุดอยู่ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยโอเค มาเล่นกีฬาเถอะครับ เฮ้ยเป็นเด็กใหม่ถือมาดิ วันนี้ศัตรูผมมีสองคน เราหัวหน้า ขอลองเล่นหน่อยสิ ว้าว ก็สนุกดีนะ ไป ฮึบ จุบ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  จุบ <coughs> yes ที่สองแล้วจากสามปีต่อจากสามปีก่อนเจ๊ก็เราก็ได้หนึ่ง หน่อยนี่ นี่ส่งบอลเล่มา แต่ว่า ดูเหมือนว่า มันไม่ใช่ มันต้องมันดูแปลกกว่านี้นะ เล่น เล่นมั่วๆนั่นเหรอเล่นมั่วๆเหรอใช่ ชึบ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 เอ้ยไม่เข้าฮ่าฮ่า ไม่เข้าเป็นตาที่ผม เป็นตาที่พวกผมคิดมาเองเมื่อเมื่อสามปีก่อน นั่นเหรอ เฮ้ย จำไม่ได้นะครับ มา เอาเลย เอาเลยครับ เอ้ยชุบเอ้าโอ้ยไม่โดน ไม่โดน จะไปเสียใจสิลุกขึ้นสู้ โอเคฉันมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยแหละ ถึงตาฉันแล้ว ฉันจะคว้าง ยิ้มตา yes ไม่ ไม่นะพวกเขาได้หนึ่งแล้ว เขาได้หนึ่งแล้วไม่นะ เอา เฮ้ย ลุกขึ้นสู้สิ เธอบอกเองแท้ๆลุกขึ้นสู้เธอบอกเองว่าลุกขึ้นสู้จะมาร้องไห้ไม่ได้ ลุกขึ้นสู้สินะ เออว่าแต่ง่วงนอนแล้วสิ เธอก็นอนเธอก็นอนนอนดึกแล้วนี่ ก็ง่วงนอนแล้วตอนนี้ ต่อไปไปตาแล้วละ ส่งบอลให้ดีให้ดีละยุบยุบ <coughs> yes ได้สามแล้วดีมาก เดี๋ยวจะถึงตาฉันแล้ว ถึงตาฉันแล้ว ทำไมพวก เออทำไมเออพวกเธอสาม สามคนถึงไม่ได้ใส่เสื้อกีฬามาล่ะ พวกเราสองคนก็ใส่เสื้อกีฬามานะ เออพอดีผมมีเสื้อกีฬาอยู่ครับน้องแต่ว่าเออใส่เสื้ออยู่ ใส่เสื้อทับอยู่ แล้ว แล้วเสื้อกีฬาของเธอเบอร์ไหนเหรอ เสื้อกีฬาของฉันเบอร์เนี่ยตามที่เลยตามที่เห็นเลย เบอร์ เบอร์สิบห้า ส่วนหมอนี่เบอร์ยี่สิบสามฉันเบอร์หนึ่งอุ้ย เบอร์ที่เก่งที่สุดเบอร์ที่ไม่มีใคร เบอร์ที่ใครที่ได้เบอร์นี้เทพถือเทพ ว่าแต่เธอก็เป็นเทพไหมนี่ ทั้งสองคนผู้หญิงเป็นเทพกระต่าย ผู้ชายเป็นเทพแมว พวกเธอพวกเธอชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อคริสตา ฉันชื่อเคน เดี๋ยวตอนเที่ยงต้องไปกินข้าวพักยกก่อนตอนนี้ตอนเที่ยงแล้ว โอเค ตัดมาตอนเย็น อยู่นอนสิตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้ว เล่นกับแทบตาย ฝั่งเธอได้แค่สองฝั่งฉันได้สี่ โอ้ย นอน อ้าว ถ้าสุนัขจิ้งจอกก็นอนแล้ว พวกเราก็ไปนอนบ้านเถอะเดี๋ยวสุนัขที่ถ้าสุนัขจิ้งจอกเขาก็ตื่นมากลับบ้านเอง ไป ไปไปเถอะ ไปเถอะเด็กใหม่เดี๋ยวโดนผีหลอก พรุ่งนี้เจอกันนะ เออ ว่าแต่ทำไม นี่ เออเคนว่าแต่วันนี้พวกเด็กใหม่จะแปลกใจไหมเนี่ยว่าทำไมพวกเราไม่มาเล่น คือว่าพวกเรามาเที่ยว เออตามฉันมาเถอะ โอเค ฉันขอคุยกับเอ็นเป็นเป็นคนเป็นส่วนตัวหน่อย <coughs> คิดตาถอยห่าง ตอนนี้หน่อยก็เลยโอเคอะไรเหรอ <coughs> นี่ถ้าแกมีพลังอำนาจพอ แกต้องปราบฉันให้ได้ทำ พูดอะไรบ้าๆใครจะไปปราบคุณล่ะ ถ้าแกปราบฉัน แกก็จะได้พลังมหาศาลถ้างั้นฆ่าฉัน ตอนนี้ศึกนี้ อยู่ที่นี่ก่อน นี่พวกเธอว่าไงไปขอขอไปห่างก่อนโอเค ใช้พลังวับ ตรงนี้แหละ สู้
そんでね、中の生クリームが絶品なのよ。
なな、はち。
<coughs> สู้ท่านสุนัขจิ้งจอกไม่ได้เลย ฟอกเรนเจอร์ภาคสามมาเดือนหน้า